เด็กทุกคนควรได้รับการเตรียมความพร้อมอย่างรอบด้าน ก่อนก้าวเข้าสู่ชั้นเรียน เด็กทุกคนนั้นหมายรวมถึงเด็กพิเศษและเด็กพิการทุกประเภท และทุกระดับความรุนแรง กลุ่มงานบริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มเด็กพิการและครอบครัว ศูนย์การศึกษาพิเศษ โรงเรียนสาธิตลอออุทิศ เป็นตัวอย่างของการทำงานช่วยเหลือเด็กพิการทุกประเภท ที่เน้นการพัฒนาอย่างเป็นองค์รวมผ่านการทำงานร่วมกับครอบครัวอย่างใกล้ชิด
ขอบข่ายของงาน EI เป็นการช่วยเหลือเด็กที่มีความต้องการพิเศษในระยะแรกเริ่มอะค่ะก็จะมีอยู่ในส่วนของ 5 ขั้นตอนนะคะก็คือว่าขั้นตอนการส่งต่อนะคะของเด็กเราก็คือถ้าส่งต่อมาจากทีมแพทย์หรือเด็กที่มีความพิการตั้งแต่เริ่มต้นเลยอะค่ะโดยที่เห็นชัดเจนนะคะอย่างเช่นบกพร่องทางด้านร่างกายเขาก็สามารถที่จะมาพบได้ตั้งแต่ต้นแต่คนถ้ามีความเสี่ยงอย่างเช่นว่าภาษาช้า การเดินช้า เมื่อได้รับการส่งต่อมาจากทีมแพทย์แล้วหรือผู้ปกครองอะค่ะเราก็จะมาสัมภาษณ์เบื้องต้นหลังจากนั้นเราก็จะทำการประเมินผลนะคะเพื่อจะพัฒนาศักยภาพของเขาได้ตามช่วงวัยแล้วก็ช่วงอายุของเขาที่เราเจอค่ะประเมินเสร็จแล้วเราก็มาจัดทำเป็นแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลเพื่อวางแผนการเรียนรู้ของเขาอะค่ะในทักษะทั้ง6ด้านนะคะ ก็กล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กภาษาสังคมการช่วยเหลือตัวเองแล้วก็เตรียมวิชาการนะคะถ้าเป็นกรณีของเด็ก0ถึง3ขวบอะค่ะเราจะจัดแผนการจัดการศึกษาเฉพาะครอบครัวค่ะอันนี้ก็คือเราเรียกว่า IFSP อะค่ะบางกิจกรรมถ้าเป็นคุณครูจัดแต่ถ้าพ่อแม่บอกว่ากิจกรรมบางอย่างอันนี้ไม่เหมาะกับลูกเขาเขาไม่เอาได้ไหมเขาก็มีสิทธิ์เลือกกรณีเหมือนฝึกการขับถ่ายใช่ไหมคะถ้าเราบอกว่าคุณแม่เราขอให้ลดการใช้แพมเพิร์สนะแต่คุณแม่บอกว่าช่วงนี้มันลำบากขอว่าให้ใส่บางช่วงเวลาอะเราก็คือต้องยอมตามพ่อแม่ในขั้นที่4ก็คือไปจัดกิจกรรมเราก็จะมา เซตว่ากิจกรรมอะไรที่สามารถจะพัฒนาเขาอย่างเช่นว่าถ้าเป็นพวกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ในอายุเด็กขวบครึ่งใช่ไหมคะถ้าขวบครึ่งเนี่ยคือเขาต้องผ่านการเดินได้มาแล้วที่จะต้องเริ่มวิ่งบ้างแต่ในเด็กบางคนที่เขายังพัฒนาการช้าเขายังเดินไม่ได้เราก็ต้องมาเน้น พวกการเดินก่อนมาตรงส่วนของทักษะของการสื่อสารนะคะ อย่างเช่นว่าคุณครูขอขนมนะลูกเขาก็ถ้าเขามีขนมอยู่เขาจะให้ไหมหรือว่าหยิบลูกบอลให้คุณครูหน่อยนะลูกเขาจะหยิบให้ได้หรือเปล่าในขณะที่ลูกบอลอยู่ใกล้ๆเขาอะค่ะก็คือแค่คิดว่าคือเขาจะส่งให้ได้หรือเปล่าตรงเนี้ยคือ1เราจะวัดว่าเขาเข้าใจไหมอะค่ะถ้าเขาเข้าใจเขาก็น่าจะหยิบได้แต่ถ้าไม่เข้าใจก็ต้องทำฝึกซ้ำๆก่อนจนกว่าเขาจะเข้าใจคำสั่งพื้นฐานก่อนนะคะส่วนขั้นที่5นะคะขั้นที่5ก็คือจะเป็นการประเมินผลนะคะ
ตามแบนะคะ10 ครั้งอ้าวกำ แบ1กำ แบ2
ทำไมการช่วยเหลือ ระยะแรกเริ่มมีความสำคัญ1ก็คือสำคัญกับตัวเด็กนะคะก็ถ้าเป็นตัวเด็กอะค่ะป้องกันความพิการที่จะมีมากขึ้นเพราะว่าในวัยแรกเกิดอะค่ะ เป็นวัยที่เหมือนเป็นวัยทองของเด็กใช่ไหมคะเหมือนผู้ใหญ่ก็จะวัยทองก็โตแล้วแต่ว่าคือถ้าเป็นของวัยเด็กอะค่ะก็คือ0-3ขวบเนี่ยเขาเป็นช่วงที่สมองอะค่ะรับทุกๆอย่างได้ช่วงวัยนี้ต้องได้รับการส่งเสริมที่ดีอะค่ะจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยมีศักยภาพนะคะแต่ว่าศักยภาพตามต้นทุนที่เขามีมาค่ะเมื่อคลอดออกมาเนี่ยพ่อแม่ก็ทุกข์นะคะว่าเป็นเด็กพิเศษไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรอะค่ะแต่ถ้ามีนักการศึกษาหรือว่านักสหวิชาชีพเนี่ยช่วยเหลือเขาอะค่ะส่งเสริมนักการศึกษาให้ไปเยี่ยมที่บ้านนะคะวิธีเล่นแบบนี้นะสามารถที่จะคุยกับลูกได้หรือลูกสามารถทำได้อะค่ะอันนี้ก็คือพ่อแม่ก็จะลดความเครียดลงได้อะค่ะอันนี้ต้องส่วนที่จะช่วยเขาอะนะคะ เลือกได้เลยนะคะช่วงนี้ก็คือจะให้เขาอะค่ะแบบคือ เลือกเองก็คือหยิบเองในการตักเพราะคือมันจะมีขนมไทยด้วยขนมหลากหลายอะค่ะส่วนหนึ่งคุณครูบีก็ยังเน้นว่าการช่วยเหลือตัวเองในกิจวัตรประจำวันนะคะอันนี้สำคัญมากคือการกินการเคี้ยวการกลืนลงไปเนี่ยเด็กทำได้ไหม แต่ถ้าพอโตมาอีกหน่อย3ขวบจับช้อนได้บ้างและกินได้จนจบ กระบวนการยกเก็บได้บ้างคือตรงส่วนหนึ่งมันอยู่พื้นฐานของความคิดถ้าเมื่อไหร่ไม่คิดเพราะผู้ใหญ่คิดให้ก็หมดโอกาสคิดนะคะแต่ถ้าเขามีเบี่ยงเบนออกไปจากปกติเราก็ต้องค่อยๆสอนให้กลับมาสู่ภาวะปกติอะค่ะกว่าจะย้อนกลับมาสู่กิจวัตรประจำวันที่ปกติก็ต้องใช้เวลาฟื้นอีกหน่อยนึงแล้วก็ต้องใช้ความอดทนอย่างมากนะคะ
เท้าไม่ได้มีไว้ เตะนะ <laughs> แล้วก็เท้ามีไว้ยื่นตรง เราทำไมถึงเอาเรื่องนี้เข้ามาสอนเนื่องจากว่าปอเนี่ยการเดินของเขาจะเป็นการ ขยับไม่ยกเท้า เวลาเดินเขาจะติดคุณแม่ แม่จะช่วยเขาหมดทุกอย่าง เขาก็เลยไม่มีความมั่นใจในการที่จะ เดินด้วยตนเองสอนต่อยอดให้เขาเนี่ยสามารถเดินมั่นใจด้วยตนเองโดยการก้าวข้ามสิ่งต่างๆก็โดยหาหนังสือที่เกี่ยวกับเท้ามาว่าเท้าของเรานี่มีประโยชน์ยังไงมียืน มีเดินมีกระโดดเพราะปอเขาจะชอบคือกิจกรรมที่ทำวันนี้กระตุ้นให้หนึ่งเรื่องของการเคลื่อนไหวการก้าวข้ามสิ่งกีดขวางได้ด้วยตนเองรู้จักน้ำหนักรู้จักเข้าใจภาษาคำว่าเดินหยิบจานนะก้าวแล้วไปวางอีกฝั่งหนึ่งปอก็จะได้รู้จักเนี่ยคือจานฉันจะต้องหยิบจานใบนี้ไปวางอีกฝั่งหนึ่งปอเขาสามารถใช้มือเดียวถือจานได้ แล้วก็ตามือกับตาสัมพันธ์กันเขาก็สามารถต้องประคองจานอันนี้แล้วก้าวข้ามไปให้ได้โดยไม่ให้จานหล่น
อึ๊บ เก่ง 1 2 3อึ๊บ เก่ง เก่งมาก การควบคุมการทำงานของการเดิน แล้วก็การใช้มือของเขาเนี่ย ยังไม่ดีเท่าที่ควร ยังทำแบบปุ๊บปั๊บ แล้วก็มันได้ผลที่ดีน้อยนะครับ ก็เลยต้องหากิจกรรมที่เน้นให้เขาได้ใช้มือกับการเคลื่อนไหว การใช้ขาเยอะๆ เช่นการเดินก้าวเท้าเพื่อฝึกการทรงตัวครับ แล้วก็การคุมการทำงานของมือโดยการให้หยิบให้จับ สิ่งของที่ใช้นิ้วชิ้นเล็กๆ เพื่อให้เขาเนี่ยได้มองด้วยนะครับ เพื่อให้เขาได้นิ่งลง ซึ่งนอกจากจะได้เรื่องกล้ามเนื้อแล้วก็ จะส่งผลเรื่องทักษะทางสังคมเขาด้วย เพราะว่าถ้าเขาไม่นิ่งเขาคุมตัวเองไม่ได้ เขาจะอยู่ในสังคมในกลุ่มเพื่อนๆที่ทำกิจกรรมเป็นกลุ่มไม่ได้นะครับ
แม่ไก่ออกไข่วันละฟองไข่วันละฟองไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน หนึ่งวันได้ไข่หนึ่งฟองค่ะวันนี้คือที่ตั้งใจคือจะฝึกเรื่องการช่วยเหลือตนเองของน้องนะคะแล้วก็ทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กของเขานะคะการช่วยเหลือตัวเองก็คือเด็กเนี่ยเขายังไม่ค่อยใช้มือในการที่จะหยิบหรือจะจับอะไรมากเท่าที่ควรนักนะคะส่วนไข่พลาสติกที่เมื่อกี้คุณครูให้อ่ะที่เป็นลูกสีส้มๆอะค่ะคือในนี้ค่ะจะเป็นแป้งโด นะคะเพื่อให้มันมีน้ำหนักนะคะเพราะว่าเด็กกลุ่มเนี้ยเขาจะไม่ค่อยจะจับอะไรที่มันเบาๆมันจะไม่มีความรู้สึกกับเขาเลยแต่ถ้าเราให้ อะไรที่มีน้ำหนักเนี่ยจะกระตุ้นการรับรู้ของเขาได้ดีมากนะคะอย่างตัวแม่ไก่อะไรอย่างเงี้ย คือของน้องเนี่ยครูลินจะเน้นเรื่องการสัมผัสซะมากกว่านะคะอย่างอันเนี้ยก็จะเป็นผิวสัมผัสที่มันนุ่มแต่ว่ามีความหยาบ นิดนิดหนึ่ง อาการค่อนข้างรุนแรงนะคะมาตอนแรกนี่ก็คือยังเดินไม่ค่อยคล่องนะคะคือเดินก็บางทีก็จะมีสะดุดขาตัวเองบ้างหรือว่าแม้บางทีเราไปใกล้ๆเงี้ยแกล้งหยอกเขาเบาๆอย่างเช่นเอามือไปสัมผัสเนี่ยเขาก็ ถลายไปข้างหน้าหรือไม่ก็ใช่การทรงตัวจะไม่ค่อยดีแต่ปัจจุบันนี้นะคะการทรงตัวเธอจะดีมากถึงแม้ว่าบางทีเพื่อนมาชนเงี้ยเธอก็จะหันไปมองประมาณว่าฉันยังอยู่ดีนะยังแข็งแรงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่นะงานที่สองกาฟิลดึงออกโอ้ยไม่ชอบใช่ไหมไม่ชอบเนี่ยไม่ชอบ ต้องบอกคุณครูก่อนคุณครูไม่อยากทำถ้าทำแล้วเนี่ยชอบ ใช่ไหมครับ จากที่ของกาฟิลเนี่ยอยู่กับเราเนี่ยประมาณ 3-4 ปีเพราะคือน้องเขาเนี่ยมาอายุเยอะแล้วนะคะแล้วก็พฤติกรรมค่อนข้างจะรุนแรงมากอยากสื่อสารว่าคือเขาไม่พอใจอ่ะเขาก็จะกรี๊ดแบบเต็มที่จากสังเกตว่าไม่มีใครค่อยคุยกับสิ่งที่เขาต้องการนะคะอันเนี้ยก็เลยอาจจะหนักหน่อยสำหรับย่าเพราะย่าเป็นคนช่วยเลี้ยงอันเนี้ยย่าให้ความร่วมมือดีมากอะค่ะแล้วก็ผู้ปกครองเข้าไปพูดคุยหรือครูเข้าไปพูดคุยหรือคนที่ใกล้เคียงเขาเข้าไปพูดคุยอะค่ะทำไปแบบนี้สักระยะหนึ่งเนี่ยกาฟิลอะดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะตรงส่วนนี้เขาก็จะรับรู้เหตุผลแล้วก็สื่อสารได้กับเราดีขึ้นอารมณ์เด็กก็จะลดลงจริงๆนะคะแต่เราก็ต้องทำซ้ำๆย้ำทวนไปบ่อยๆทุกๆวันนะคะก็ต้องอาศัยเวลานิดนึง
สีเหลืองติดมองด้วยที่ลูกมอง คู่กันเก่งมากสีแดง ติด นั่นแหละเก่งมากตบมือตัวเองหน่อยเก่งมากเลยโอ้โห เยี่ยมมากเอานั่งลง
พัฒนาการของน้องจีจี้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มที่ดีขึ้น เพราะว่าเมื่อก่อนนี้จีจี้จะไม่ยอมนั่ง คือไม่นั่ง คือ การนั่งจะน้อยในการทำกิจกรรมคือสมาธิจะไม่มีอะค่ะ การมองการร่วมกิจกรรมจะดี เราก็เลยใช้กิจกรรมที่อะไรที่มองด้านการมอง แล้วก็ให้รู้ว่า ตัวอย่างแบบไหน แล้วน้องก็สามารถที่จะเลือก อย่างตัวเลือกตอนนี้ก็ให้2ตัวเลือกอะค่ะ น้องก็สามารถที่จะดูแล้วก็หยิบไปจับคู่ได้อย่างถูกต้อง จากน้องที่ทำได้2ชิ้น เราก็จะเพิ่มเป็น3 4 5อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เหมือนยืดเวลานานขึ้น แล้วน้องก็สมาธิน้องก็จะจดจ่อมากขึ้น
มือมือมือ หมดไม่มีเสียงแล้วต่อไปฟังเสียงเคาะไม้เนี่ยนะคะเป็นการตบตักนะคะตักตักตัก ตักตักตัก
น้องเก่งกับน้องก้านะคะ ก็มาอยู่กับเราก็ได้ประมาณเกือบปีกว่าแล้วค่ะ ปีกว่าก็น้องจะมีปัญหาทางด้านการใช้สัมผัส พยายามให้เขาใช้กล้ามเนื้อมือให้มากที่สุดนะคะ เพราะน้องจะไม่ใช้มือ น้องจะ ไม่ยอมใช้มือสัมผัสในการทำกิจกรรมต่างๆเลย เวลาเราทำกิจกรรมเราก็จะเน้นพวกสัมผัสพื้นนิ่มหยาบแข็งให้เกิดการเรียนรู้ในชีวิตประจำวันเขาด้วยค่ะ ก็ จะเน้นการฟัง เขาจะมีสมาธินิ่งในการฟัง แล้วก็ภาษาก็จะเกิดขึ้นมาพูดตามได้เป็นคำคำๆอะค่ะ มีการฟังคำสั่งได้ค่อนข้างดีขึ้น สามารถนั่งทำกิจกรรมร่วมกับคู่อื่นได้ หรือว่าทำกิจกรรมร่วมกับครูได้ก็ 10-15 นาทีขึ้นไปอะค่ะ น้องก็เริ่มดีขึ้น
พนมมือขึ้น พนมมือไว้เราพูดพร้อมๆกัน ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณครู
ก็คือหลักๆแล้วจริงๆอะค่ะโดยที่เด็กฝึกผ่านกิจกรรมอะค่ะอย่างเช่นว่าเน้นกล้ามเนื้อมัดเล็กก็เพื่อว่าให้ตรงส่วนของการใช้กล้ามเนื้อมือค่ะเขาทำงานในส่วนต่างๆได้อะนะคะแล้วก็เพื่อนำไปใช้ในชีวิตจริงๆเหมือนสอนเรื่องสีเชื่อมโยงไปด้านทักษะด้านวิชาการก็คือว่าเขาสามารถแยกแยะรูปทรงได้ไหมอะไรที่เป็นทรงกลมอะไรที่ว่าเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมก็จะนำไปสู่การแต่งกายหรือว่าการรู้จักใช้สิ่งของเป็นพื้นฐานสำหรับของเขาที่โตขึ้นเรื่อยๆอะค่ะแต่ถ้าเขาไม่รู้เรื่องเหล่านี้เลยอะเขาอาจจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ค่อนข้างยากนิดนึงแต่ว่า เราก็ต้องค่อยๆใส่ไปก็คือผ่านระบบชั้นเรียนของเด็กพิเศษก่อนเตรียมสักปี2ปี3ปีก็ถึงอนุบาล3เสร็จแล้วก็จะส่งต่อเข้าเรียนร่วมอะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ความต้องการของผู้ปกครองด้วยอะค่ะแต่เด็กก็สามารถมีความพยายามที่จะทำอะค่ะตรงส่วนนี้ก็จะคือเราก็เป็นเกณฑ์ว่าคือเขาก็สามารถเข้ากับเพื่อนได้อะค่ะเพราะเขาต้องได้รับการเรียนรู้ชั้นต่อไปอะค่ะ
เด็กพิการทุกประเภทมีสิทธิ์ในการเข้าสู่ชั้นเรียนร่วม แต่ในขณะเดียวกัน พวกเขามีความจำเป็นอย่างยิ่ง ต้องได้รับการฝึกทักษะพื้นฐานที่สำคัญ ในการดูแลตนเอง และมีทักษะการเรียนรู้ในระดับหนึ่ง การเตรียมความพร้อมด้วยการร่วมแรงร่วมใจ ของบ้านและโรงเรียน มุ่งพัฒนาศักยภาพของเขาตามคำชี้แนะของคุณครู จะทำให้ผู้เรียนสามารถก้าวเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง